สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูอ้อมจิตในรายวิชาคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ เด็กๆดูแล สุขภาพดูตัวเองด้วยนะคะลูกถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอกนะคะแต่ถ้าเด็กๆออกไปนะคะมีความจำเป็นจริงๆนะคะกลับมาให้เด็กๆอาบน้ำนะคะทำความสะอาดร่างกายสระผมด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะคะเด็กๆส่วนสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้นนะคะ ทำใบกิจกรรมนั้นอะไรกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะลูก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูได้ให้เด็กๆทำใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ นี่หน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ห้าจุดสอง นะคะ หน้าสามสิบแปดแล้วก็ สามสิบเก้า นะคะใครที่ยังไม่ส่งรู้ตัวเนาะ ทำมาส่งด้วยนะคะลูกขอให้เด็กๆมีความรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองเนาะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำหน้า สี่สิบนะคะ สี่สิบเอ็ดแล้วก็ สี่สิบสองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่หน้าสี่สิบกันก่อน แน่ สไลด์ที่สองนะคะ เรื่องที่เขาให้มาคือรถยนต์อัตโนมัตินะคะเด็กๆดูนะคะ ดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันว่า เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ สรุปก็คือนะคะเรามาสรุปที่หน้าสี่สิบเอ็ด ไม่เหมาะสมเนาะ ไม่เหมาะสมยังไงสิ่งที่ควรแก้ไขมีอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขอย่างไรมาดูเลยลูก รูปภาพประกอบ ไม่สัมพันธ์กับเนื้อหานะคะ เนื้อหาก็พูดถึงเรื่องรถยนต์อัตโนมัติแต่คุณเอารูปสับปะรดมาเนาะ แนวทางแก้ไขก็คือเปลี่ยนรูปภาพประกอบจากรูปสับปะรดนะคะเป็นรูปรถยนต์อัตโนมัติโดยให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะนำเสนอนะคะ คุณครูเสียดายจังเลยถ้าเด็กๆได้มาเรียนคอมพิวเตอร์นะคะเปิดเทอมจริงๆเด็กๆจะต้องได้มาปฏิบัติในห้องคอมพิวเตอร์ นะคะจะได้ทำเป็นนะว่าการแทรกรูปภาพแทรกยังไง การใส่ตัวอักษรใส่ยังไงการแก้ไขตัวอักษรการ เพิ่มขนาดทำตัวหนาตัวเอียงทำยังไงทำสีพื้นหลังทำยังไงนะคะเปลี่ยนตัวอักษรทำแบบไหนเนาะ แต่เราทำได้แค่นี้เราก็เด็กๆก็ เรียนไปก่อนเนาะ ส่วนข้อที่สองนะคะสีพื้นหลังกลมกลืนกับตัวหนังสือนะคะ เพราะว่า พื้นสีหลังหรือสีตัวอักษรน่ะ มันจะต้องไม่กลมกลืนกันนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการอ่าน ต่อไปค่ะ เรื่องที่สามเนื้อหามีจำนวนมากเกินไปนะคะ ควรจะปรับเนื้อหาให้เป็นข้อๆเพื่อแยกเป็นประเด็นประเด็น แล้วก็ลดจำนวนเนื้อหาลง หรืออาจนำเนื้อหาบางส่วนไปไว้ในสไลด์ใหม่ได้เลยนะคะลูก ส่วนข้อที่สี่นะคะ ขนาดตัวอักษรมันเล็กเกินไปลูก แนวทางแก้ไขไม่ยากเลย เพิ่มขนาดตัวอักษรเพื่อให้ผู้อ่านสามารถอ่านได้ชัดเจนเนาะ ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่สาม มีจุดสามตัว แล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ผลพิจาผลการพิจารณาเป็นยังไงบ้างลูก บอกได้เลยนะคะ เราเลือกอ่าเด็กๆก็เปิดมาที่หน้า สี่สิบสาม เนาะ ไม่เหมาะสม เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ควรแก้ไขนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วต้องแก้ไขยังไง สิ่งแรกเลย เนื้อหาประกอบสื่อความหมายไม่ชัดเจนนะคะ ควรจะเพิ่มเนื้อหาหรือข้อมูลอื่นๆที่ช่วยให้เข้าใจสิ่งที่ต้องการนำเสนอมากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่รู้ว่าคุณจะสื่ออะไรเนาะ แค่นั้นเองค่ะ ข้อนี้ไม่เหมาะสมในเนื้อหาประกอบเนาะ สื่อความหมายไม่ชัดเจนนะคะ ควรเพิ่มเนื้อหานะคะ โอเคค่ะ งานวันนี้มีแค่นี้นะคะ สรุปนะคะ กิจกรรมของชั้นเรียนในวันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะทำไปกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง หน้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม นะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายภาพนะคะ เป็นแนวตั้งเนาะ ถ่ายให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งลงในอัลบั้มชื่อของตัวเองนะคะ คุณครูเช็คงานอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ส่งงานเนาะ น่าจะรู้ตัวเองเนาะ เด็กๆต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองนะคะ ส่วนใครที่ทำส่งคุณครูทุกชั่วโมงนะคะ ทุกครั้งที่มีการสั่งงาน คุณครูก็ขอขอบใจนะคะ เด็กๆน่ารักมาก เพราะว่ามีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองเนาะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูอ้อมจิตมีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ ลูกๆ